ก็คือดาบนั่นก็ครับ ไปครับลูกไทยครับ นี่ยาครับ คนครับ โอ้โห นะครับ
มันมักคือเห็นไม่กู้แล้วก็ดินโชคอะไร แต่คุณอยากจะนี่
เธอกระยาว่าผู้เจ้าไปจุดตะลุกสิเหรอ
เนาะเฮ้ย
มาอยู่ดอนข้างเฮานี่นะไม่ได้ถมหลายกระดอกกระคากคิ้วมันไม่ได้สั่นกระโด
เนาะผู้ดีเนาะ
ภายในได้เลยครับคนครับ มันครับ กลางภูเขาครับ คือครับ หันไฟหินหินสูงครับคนครับ เป็นจุดอีกจุด
เนี่ยอันโดนนั่นแช่ฮอนั่นคือว่าตัวปีนตุ เขาก็มักแบบนั้นเลยตุ๊กเอ้ย
แม่นฮือบักอันนั้น
นี่ก็มัก
คือหมดเชื่อกัน
หมดไปหาอันนั้นที่เนาะไว้ทีนะก็ได้เนาะ
เออลูกไปสองคนนะ วิถีก็ระเบิดอยู่ที่นี่
เออ เออมีมีมีเกิดไปกันไปแล้ว เพื่อจุดนั้นไปจะไปตัวลื่นนะตุ๊กโลกเคยพูดมันนะจุดนั้น
เลาะแซมโหยไปพุ้นทำไมไม่หาก้อนนั้นขึ้นไปพุ้นอันนี้เนี่ยลงมาพี่แล้วก็เห็นมันลงมาก็หมดที่มอดเบิด ก่อนทำไมมันเบิดไปสักอันนั้น
โกนไม้อันอันเหลือง
อันว่าไล่บ่ดูมา
เหลืองชื่อเหลืองเหลืองชื่อ มันเอาไว้ก็ดีมันถางมันละปูยางมันว่า ปูยางเขาปูมันก่อนนะมันไม่ใช่เติบตูนะตุ แม่นบอก
ตัวมันคือ
ปูมันออกก่อนยาง
โอ้โห ไปยาครับ
น่ะไฟมาแล้วนกเอ๋ย
คุณครับ
มันหนะลม
เห็นลมก็ลมปัดนี่เนี่ยใครอยู่นะเฮ้ย
เออลมลมเฮาเดี๋ยวมันถางมันนะ พอเอ็นให้ไม่เชื่อเด่นก็เชื่อคงเจ้ามันเป็นเด่นไม่ใช่เพื่อนเพ่ตู่แล้วก็เป็นล่ะ อันนี้ว่าเอ็ดเป็นเด่นเป็นเด่นไว้
เป็นโคกคือโกะงอน เจ้านะคือบ่ไปเอานะไม้ในโคกน่ะนะเฮ้ยเดินเดินถึงนะแล้วว่าโคบไหเนาะค่ะเนาะ เอ้าผู้เดือว่าโกะอันเอาไม้น่ะเจ้าแพงอยู่บ่เด้อโคบไหเอารูปกันมาเนี่ย อันนี้มันเดือนที่เอ็ดที่สองนะตุ งามันนั่นเอารูปแล้วกันมา
โอ้
ว่านั่นแหละ
ดู พันไผ่
อันนี้ก็เห็นชะเพิ่นชะโตแล้วเอ็ดละโหเสียน่ะมันละไม่เป็น
ขึ้นสูงนี่ครับ โอ้โห พันดำครับ
ชกกระปุกคืนนี้
อันนี้ปัจจุก็ปกผู้หรือเนาะ
อืม
นี่โดนนี้ก็ตุก
เออ นั่นคือแต่ของตูนั่นละตุกกระชะเขากระชะแนวเท่ากระชะชะเอาเพอเอามันมันก็เป็นอันนี้เพื่อ
ห้องตูก็ อืม
เพื่อก็ไม่ยอมชูน
อือฮึ
เห็นว่าพิษกันละพิษเขาก็โดนเนาะ
เออ ถ้าเห็นว่ามันได้หลักมันกระจึงคือจึงมันจะอ๋อมันเป็นมันงาม
เอาขี้ไก่ครับเอาขี้ไก่ครับคนครับเอาขี้ไก่ครับ
อันนี้แบบข้าวเขาก็จับกันนี้
อยู่นู่นครับเอาขี้ไก่ครับ
อมลม
ดูไฟไฟก็ไปใกล้สวนยางเขาแล้ว
ครับ
แต่แม่ก็กลัวไฟเนาะ มันจะไหม้สวนยางเขาแล้ว คือเนาะเฮ้ยคือคืออย่างอยู่ในเนาะนั้นประตู
แล้วก็เราก็อย่างค่ะ
ไป แน่นี่กกอย่างนี่ กกอย่างเขาไม่ปบนี่โดนไฟรุนแรง
เออนั่นนะแต่ว่ามันเกิดแล้วนะไม่ใช่
จะไม่ยางแล้วถ้าไฟเข้าก็ไม่ยางหมด
ใช่อยู่แล้ว
แต่ของเราก็ดับได้แล้ว
โอ้โห ไข่ที่รอดครับนี่ฮะครับ
เขาเมื่อเมื่อเราบอกเช่นนั้น
เขาโม่เลยใด
ข้าวไม่แต่สอนมันบอก
มีกันยานไฟใหม่
มีใหม่แล้วเนี่ยไม่เกิด
ไฟเราไม่เตา
อืม
เอ็นไม่ได้
นั่นยังเราคิดเนาะ
เนาะจุกเนาะนกเขาจะเอ็นไม่ได้เนาะไฟลุกไปนี่ช่วยยันไม่ก็ตู่เฮา
ไอ้หอน
มันร้อนมันร้อนเฮาคือไฟไม่ได้ล่ะ มันมามันวูบมาไม่เฮาได้นายนะไปเกี่ยวยาก็ยังตาย นะมันก็อ่องกองอยู่ดิ <laughs> ไอ้ก็ได้เราไปตีกันตีไม่ได้กันนะ
ไม่ตีแล้วถ้าว่าพูดไปเกิดน่ะมันเกิดถ้ามันขีดอะไรเนี่ย
แล้วมันเอ็ดเลยแล้ว
มันไปรัดเด่นเขาไปซะ
เพราะว่าเฮาเอ็ดไม่ได้แล้ว แต่ว่าเออบูอีผู้เขาอีจีเจอแล้วพัดไฟดับไปแล้ว
มันโบเขาเดินแล้ว
บูไปแล้ว
นี่แม่มากอบนะหากก็มานี่ได้
แม่กอบอยู่ด้วยกันเขาอยู่ด้วยพูดแล้วว่าไฟดับแล้วเหลือตัวนี้นะดิ
บ่
ไฟดับไปแล้ว
เมื่อกี้นี่ไหน
โอ้ มาแต่ห้องโหยแต่ผุนแต่บ้องกลับไปเบื้องไฟผุน
เออนึกว่า นึกว่ามันมาแต่อันเกิน
ไม่มาแต่พูดมาแต่โหยแต่ฝ่าผุนก็ว่าเป็นส่วนอย่างเนาะ เพราะว่าไฟทางนู้นดับทางนี้ก็ขึ้น
นู่น อายางภูเขาหัวโล้นภูเขาแบบใครครับ อยู่ข้างหน้าครับ คนครับ
มันก็หนังเฝ้าอยู่หันแล้วแล้วก็ยานมันไปเดี๋ยวหงตะถันนะเฮ้ยแล้วก็ไฟดับแต่นั้นเขาก็มาเพราะว่าสูนเขาพระบุญกระไรนะจุก เคยสูนเขาเต้นละสูน โอ้ เขามากินหัวกกอย่างก็เขาไม่ได้ยอมมาเกลียดคือเฮาใด กันประกันไม่ได้เจ้าแล้วกันกอดบดกันผูก ทางอันน้ำก็แกดบดเลยได้จุกเลยเห็นมันไม้ของมันบดจะงอนของกันอันเถวอันนั้นกะ เขาไม่ยอมอีผูนู่นเขาพัด
เขากระทาดับ
ไปครับคนครับ
เละเผาไม่
แต่
เละ
นี่ครับ
กันน่ะเขาน่ะเห็นว่าแนวลูกเขาก็เห็นว่าอยู่เฮือนก็อยู่ซื่อๆรถไฟได้ก็
ดูครับ
มีอันนั้นกลางรถไถมันก็มาก็ตูดก็กว่าแถวนั้น
เราโหอีแท้เป็นไงอีแท้เป็นนั้นก็โหมันบัดเอ็ดเละเลย
โอ้โห
อืม
มาที่เลกกามีไม่ตามหลังกายบอกคือคอยเห็นเนี่ยมัน
แล้วว่า
ต้อยยาคานะ
อันนี้เพิ่น มีอยู่ไปกันอยู่ไปเนี่ย
อัน อุ้ยกอดสุดแล้วบางอันนี้มันน่ะดุได้สักปีเนี่ยดุอยู่กับดาวเด่นนี้
เขาไม่เคยได้ดิน
นั่นล่ะ
ดินเขาไม่ได้
ต้อยอัน ทำขอถ่ายไปยาคานั่นแห
อืม
อืม
ละมาจะตีห้าและเก้านาฬิกา
ยาเพชรนี่ว่ายาข้าวยาเพชร
เก้านาฬิกาละมือเมื่อแล้วกินข้าวแล้วมาอีวันนี้ละบ่ายโมง บ่ายโมงก็มากินข้าว
ตอนนี้กองขี้ไก่ครับ มันทับมันไก่ถึงนั่นครับ
เกาขี้ไก่เขาเอามาใส่มันมันนี้เขาเรียกว่า ขี้ไก่
กระสอบ
กระจกขี้ไก่เขามาใส่มันเนาะ
ให้ ให้ พนักงานครับ
ให้มันโตเร็ว
นี่เฮาจำได้มองมันถาม
นี่ที่บัวจะเอากะ
มันยาน
บ่เอามันสิ ตะกูลบ่เอามันสิ
นี่มันก็อะไร
เนาะ
หลักมือ
คนครับ
มันว่าไปบหลับบหลับไปกับมือ จางเหว่ามือไปที่รักมือ
นี่มันก็อันมันผ่อนละดีเนาะคือ
มันไม่เท่ากัน
มันอึดใจที่แบบ จะลีมัน จะดีชื่อชื่อไว้ค่ะมาแต่อันนี้
แต่ถ้ามาเก็บก็จะเตะ
โอ้โหครับ
บ่
อืม
เดี๋ยวก่อนนะ
ของกู เออ เอ้าวงการมันจะพูดนะพูดเลยจานโกแล้วไงอันใด อืม
ฝนตกลงมาในขวาให้ใบยางได้
โอ้โห
เออเดือนห้าก็เกิดสิบ่ มัน
โอ้โหครับคนครับได้ยางครับ
เกิด
เกือบอยู่มัน
อันแอดต่างครับทองคนครับมีใบครับ
ฮะ
นี่ครับทองเขาอ้อยมี
ถูกกินก้อนคือมัน
ครับ
ชุดเสื้อผ้านี่ถูกก็กินเลยแหละ
ขอจบคลิปแบบนี้ครับกดไลค์กดแชร์อันนี้ครับ
แม่นบอก เพราะว่า เพราะว่า
ขอบคุณครับบาย